วันนี้เรามากันที่เกาะเกร็ดนะคะ ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ เราจะพามาชมที่หมู่บ้าน ที่เป็นพื้นบ้านปั้นดินเผามาตั้งแต่เป็นร้อยๆปีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะ เป็นวิถีชีวิตของชาวเกาะเกร็ดนะคะ เป็นส่วนหนึ่งเลยค่ะ เพื่อนๆรับชมกันนะคะ เราไม่ได้ใช้เครื่องจักรอะไรเลยค่ะ เราใช้ดิน ใช้มือ ใช้ความคิดที่จะออกแบบให้ออกมาเป็นรูปแบบต่างๆสวยๆงามๆนะคะ ปรับใช้กับสมัยใหม่ได้ด้วยค่ะ สวยงามมากนะคะ เมื่อสมัยโบราณเราก็ใช้หม้อแบบนี้หุงต้มอาหารกัน เราไม่มีตู้เย็นเราก็จะใช้หม้อที่ทำด้วย
หลังน้ำเที่ยงเข้ามาทั้งวันค่ะช่วงเช้า 3 นาทีแรก
ดินเผาเนี่ยแหละค่ะใส่น้ำไว้ ก็จะเย็นชื่นใจเหมือนน้ำที่ออกมาจากตู้เย็นเลยนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งของเตาปิ้ง
ในเตาจะเป็นลักษณะ เนี่ยค่ะเห็นไหมดู
เตาอบ
แล้วก็จะมีดวงไฟออกมาแล้วเอากระถางที่เผาแล้วเรียงเป็นชั้นค่ะ
ดินเผาค่ะ เพื่อจะ
ส่วนข้างในจะเป็นของเครื่องปั้นจะเราครอบอีกทีนึงเรียงเป็นชั้นชั้นเนี่ยสองต้นนี้นะคะ
ทำให้ออกมา สวยงามนะคะ เตานี้ก็เป็นดินนะคะ
นี่พอถึงประตูเตาเมื่อกี้ค่ะ
เมื่อเราปั้นเข้ารูปแล้วเราก็จะเอาเข้าไปไว้ในเตานี้ค่ะ
แต่ถ้าเป็นโอ่งเป็นหม้อธรรมดาทั่วไปเราวางข้างนอกได้เพราะว่าเอาของแสง่ไฟ
ค อยๆเผาไปนะคะ
เปื่อยค่ะ เนี่ยได้ไหม ตรงนี้ข้างหน้า2 คืน 2 วันก่อน วันที่ 3ที่เปิดช่องเล็กๆ
เป็นความคิดของชาวบ้านสมัยโบราณเป็นร้อยปีมาแล้วนะคะ
แล้วก็เราใช้สายตาเป็นติดไฟ
เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะเคยได้เห็นได้ชมกันมาแล้ว แต่อันนี้พามาชมกันอีก ซึ่งเป็นดั้งเดิม เป็นร้อยๆปีของจังหวัดนนทบุรี อำเภอปากเกร็ดค่ะ
ก็จะมีแกลบแล้วก็พวกขี้เลื่อย
เพื่อนๆมีโอกาส ได้ผ่านมา ก็มา เที่ยวชมกันได้นะคะ ที่เกาะเกร็ดก็จะมีอะไรอีกมากมายนอกจาก ที่นี่ที่เป็นที่ปั้น เครื่อง ใช้ที่เป็นทำด้วยดินเผานะคะ และยังมีอะไรอีกมากมายค่ะ มีวัดเก่าแก่โบราณ มีอะไร อีกมากมายที่ น่าชวนชม มีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะ มาที่นี่แล้วรู้สึกดีนะคะ มีความสุขที่ได้เห็นบรรพบุรุษของเราได้สร้างสรรค์อะไรไว้ให้พวกเราได้ชมกันถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ